สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของแมวส้มนะครับ คือช่วงนี้ผม stream เล่นเกม rov ใน TikTok ใช่ไหมครับ มีคอมเมนต์หลายคนมากที่อยากให้ผมสอนเล่นลอเรียล คือผมไม่สามารถสอนไปเล่นไปได้นะครับ เดี๋ยวผมเสียสมาธิ ผมก็เลยบอกคนดูว่าโอเคเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้ละกันนะครับ เป็นคลิปสอนเล่นลอเรียล อันนี้ผมเป็นลอเรียลอดีตเม็ดม่วงนะครับ เล่นมาเกือบ สองพันห้าร้อย ตาแล้ว ถึงจะไม่ใช่เม็ดส้ม แต่ก็จะเอาพื้นฐานจากประสบการณ์ที่ตัวเองเล่นมานะครับ มาสอนทุกคนกัน ไม่พูดมากดีกว่า เดี๋ยวเราไปรู้จักกับ passive แล้วก็ skill ของตัวละครลอเรียลกันก่อนนะครับ ลอเรียลเนี่ยเป็น mage ตัวหนึ่งที่สร้างความเสียหายที่เป็น damage จริงให้กับศัตรูได้จาก passive ของเธอเองนะครับ ซึ่งวิธีที่จะทำให้เกิด damage จริงต่อศัตรูได้เนี่ย เราจะต้องทำให้ศัตรูติดคำสาปบนหัวทั้งหมด สี่ ครั้ง และ passive ก็จะระเบิดตุ้ม สร้างความเสียหายเป็น damage จริงครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงให้ศัตรูติดคำสาปได้ ทั้ง สาม skill ของลอเรียลเมื่อใช้โดนศัตรูแล้วก็จะมีคำสาปติดบนหัวศัตรูแบบนี้เลยครับ ต่อไปเรามาดูความสามารถของแต่ละ skill กันครับ skill ที่ หนึ่ง ของลอเรียลคือการปล่อยพลังออกไปสร้างความเสียหายแบบหมู่ และจะสร้างความเสียหาย สอง ครั้ง ครั้งแรกคือตอนที่ปล่อยออกไป และครั้งที่ สอง ก็คือตอนที่ skill ระเบิด เมื่อศัตรูโดน damage ทั้ง สอง ครั้ง ก็จะติดคำสาปสอง stack บนหัวครับ skill ที่ สอง ของลอเรียลจะเป็น skill เคลื่อนที่หรือที่เราเรียกว่า Blink สามารถหลบ skill ศัตรูได้นะครับ เพราะว่า skill นี้เนี่ยเป็น skill พิเศษมากเลยสำหรับลอเรียลเพราะว่าเมื่อใช้ skill นี้แล้วลอเรียลจะเป็นอมตะ ศูนย์จุดสาม วินาที ซึ่งถ้าหากศัตรูโจมตีเราตอนที่เรา Blink เราก็จะไม่โดน damage อะไรเลย แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือการเป็นอมตะของลอเรียลก็เหมือนกับการที่ไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลยครับ หากเพื่อนในทีมกด heal ช่วยเรา เราก็จะไม่ได้รับ heal จากเพื่อนนะ อันนี้ต้องระวัง และถ้าใช้ skill นี้โดนศัตรูก็จะปล่อยลูกไฟออกไป สาม ลูกไล่ตามศัตรู และหากศัตรูโดนลูกไฟทั้ง สาม ลูกก็จะติดคำสาปสาม stack เลย ถือว่าเป็น skill ที่ติดคำสาปเยอะที่สุดแล้วครับ skill ที่ สาม skill ultimate คือการเปิดวงเวทเพื่อร่ายรำ เมื่อลอเรียลอยู่ในวงเวทนี้จะลด cooldown skill หนึ่งกับ skill สองลงครึ่งหนึ่งครับ ทำให้ลอเรียลสามารถ blink และปล่อย skill ศัตรูได้เรื่อยๆ เมื่อเปิดวงโดนศัตรูก็จะติดคำสาปหนึ่งครั้งบนหัวศัตรูครับ ทีนี้เรามาพูดถึง combo skill ของลอเรียลกับ passive กันดีกว่า ว่ามันทำงานร่วมกันยังไงให้มีประสิทธิภาพในการไล่ kill ศัตรู อย่างที่รู้ๆกันว่ามันจะสร้างความเสียหายจริงแก่ศัตรูเมื่อ passive ระเบิด แต่ไม่ใช่แค่นั้น ความลับของ passive ยังมีอีกก็คือ หนึ่ง มันจะทำให้ศัตรูติด slow ด้วย ศัตรูจะวิ่งหนีออกจากวงเวทของเรายากมาก ถ้าหากศัตรูไม่มี skill เคลื่อนที่แล้วหนีเรายาก เราก็จะรำได้แบบง่ายๆเลย สอง เมื่อศัตรูยืนติดกันเยอะๆ จะทำให้ passive นี้เกิดผลที่ดีมาก เพราะยิ่งศัตรูอยู่รวมกันเยอะ นั่นหมายความว่าคำสาปบนหัวก็จะระเบิดเยอะมากๆ และพร้อมกันทำให้ศัตรูเสีย เอช พี มากกว่าเดิม จากทั้งของตัวเองและก็ของเพื่อนตัวเองด้วย นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ลอเรียลกล้าเข้าไปรำหนึ่งสี่หนึ่งห้านั่นแหละครับ เพราะถ้าศัตรูกรูกันเข้ามารุมลอเรียลบอกเลยก็เตรียมรับ damage จริงไปกันจุกๆสาม ยังไม่หมดนะ คำสาปจาก passive เนี่ยสามารถติดกับพวก creep ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น creep ป่าหรือว่า creep lane ตัวไหนก็ติดได้หมดเลยครับ หากศัตรูไปยืนใกล้ creep และคำสาปมันระเบิดศัตรูก็จะเจ็บมากๆเหมือนกัน แต่ว่ากับ creep เนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงได้สูงสุดแค่ หกร้อย หน่วยนะครับอ๋อ ข้อที่ สี่ ลืมบอกไปเลยครับว่าถ้าหากคำสาปจาก passive ระเบิดแล้วเนี่ยเราก็จะเด้ง เอช พี นิดหน่อยด้วยนะทำให้ลอเรียลเนี่ยรำนานกว่าเดิม นี่แหละครับคือความสามารถของลอเรียลเป็นไงกันบ้าง มันดูซับซ้อนไหม แต่จริงๆผมว่ามันก็ไม่นะ พูดง่ายๆก็แค่ปล่อยสกิลไปเรื่อยๆ แล้ว passive ก็ระเบิดระเบิดแค่นั้นเองปะไปกันที่หัวข้อต่อไปดีกว่า คอมโบพื้นฐานของลอเรียลและวิธีรำยังไงให้มีประสิทธิภาพ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่เน้นการรำแล้วก็ไม่ได้มีคอมโบตายตัวนะครับ ไม่ซับซ้อนด้วย ผมจะแบ่งออกเป็น สอง หัวข้อใหญ่นั่นก็คือ ก่อนเข้า fight ใหญ่และ solo queue ก่อนเข้า fight ใหญ่เนี่ยให้เราทำการปล่อยสกิลหนึ่งใส่ศัตรูไปเรื่อยๆก่อน เพื่อเป็นการทำให้ศัตรูติดคำสาปบนหัวเยอะๆ แล้วพอเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้อง fight เราก็ใช้สกิลสองพุ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วเปิด ulti เลย stack มันก็จะระเบิดตุ้มทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow กันเป็นแถบ แถมโดน damage จริงจากที่เราเก็บ stack ไว้ตั้งแต่แรกอีก คอมโบที่แนะนำก่อนเข้า fight ก็คือสกิลหนึ่งบวกสกิลสองบวกสกิลสามบวกสกิลสองและสกิลหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ไปเรื่อยๆ เนี่ยคอมโบง่ายมาก ข้อ สอง Solo Queue สถานการณ์นี้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อศัตรูคือตัวบางหรือไม่ได้หนามาก และเป็นตัวขาตายที่ไม่ได้มีสกิลหนีเราง่ายๆ และเราต้องมั่นใจว่าเพื่อนเขาจะไม่มาเติมด้วย พอเรามั่นใจละ เราก็ไม่ต้องใช้สกิลหนึ่งให้เสียเวลาเลยครับ เราใช้สกิลสองพุ่งเข้าไปกด ulti แล้วก็คอมโบ คอมโบที่แนะนำก็คือ สอง สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหมครับ คอมโบพื้นฐานง่ายมาก มาพูดถึงวิธีที่รำให้มีประสิทธิภาพที่สุดกัน อย่างที่รู้ๆกันว่าลอเรียลไม่เหมือน mage ตัวอื่นๆที่คอยทำ damage อยู่ข้างหลังเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็น mage ที่เอาตัวเข้าไปอยู่กลาง fight ซึ่งมันอันตรายมากๆกับตำแหน่งที่ชื่อว่า mage เพราะงั้นเราต้องรู้ว่าลอเรียลมีวิธีรำยังไงให้ยืนใน fight นาน และมากสุดก็คือรำจนจบ fight ได้โดยที่ไม่ตุยนะครับ มาดูตัวอย่างกัน ผมยกตัวอย่างแบบนี้ก็คือ หากศัตรูวิ่งมาหาเรา สอง ตัว ตัวแรกเป็นแท้งตัวที่ สอง เป็น carry วิ่งมาในลักษณะแบบนี้ ทุกคนจะทำยังไงครับ อันดับแรกที่ผมจะแนะนำก็คือให้ทุกคนคิดก่อนเสมอเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูยืนติดกัน ถ้าเป็นผมนะ ผมจะปล่อยสกิลหนึ่งออกไปก่อน ให้โดนศัตรู จากนั้นพุ่งเข้าไปหาศัตรูด้วยสกิลสอง แล้วก็เปิด ulti แล้วก็ถอยออกมาเล็กน้อยเพื่อสร้างระยะห่างกับศัตรู จากนั้นพุ่งรอบที่สองเนี่ย ผมจะเลือกเฉียงไปทางนี้ เพราะแน่นอนว่า carry เขาจะต้องวิ่งตามแทงมาแน่ๆ จะทำให้พวกเขายืนติดกัน และ stack จาก passive ของลอเรียลจะระเบิดแรงขึ้น และ เอช พี ของเราก็จะเด้งเยอะมากขึ้น แต่ถ้ากลับกันผมพุ่งมาทางนี้ล่ะ แน่นอนครับ มีโอกาสที่ศัตรูจะวิ่งห่างกันทำให้ damage จาก passive ของเรามันน้อยลงกว่าเดิม และ เอช พี ของเราก็จะเด้งน้อยกว่าเดิมด้วย พอจะนึกภาพออกกันแล้วเนอะ แล้วอันนี้สำคัญมากเลยนะทุกคน พยายามอย่าใช้สกิลสองพุ่งเข้าหาตัวศัตรูแบบตรงๆเลย ให้เราพยายามพุ่งออกห่างจากศัตรูในระยะหนึ่ง เพื่อที่เราจะไม่โดน damage จากศัตรูเยอะเกินไป แต่ก็อย่าห่างมากนะ เพราะถ้าหากเราใช้สกิลสองพลาดแล้วไม่โดนศัตรูเนี่ย จะทำให้สกิลสอง cooldown นานมาก และทำให้การรำของเรานั้นไม่ราบรื่น เผลอๆ กว่าสกิลสองของเราจะ cooldown เสร็จ เราโดน kill ก่อน และอันนี้ต้องใช้สกิลสองอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ และผมแถมให้อีกข้อนึงก็คือ วิธีการรำในป้อม ทุกคนจะรู้สึกเท่มากใช่ไหม ถ้าหากว่าเราเล่นลอเรียลแล้วรำในป้อมได้โดยที่เราไม่ตุยเนี่ย ผมจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ยากนะ จะแบ่งเป็นสองหัวข้ออีกเช่นกัน หัวข้อแรกที่ผมจะแนะนำในการรำในป้อม เป็นวิธีที่ safe มากนั่นก็คือ ก่อนที่เราจะรำศัตรูในป้อม ให้เรารอ creep เข้าป้อมก่อน หรือว่าให้เพื่อนสักคนนึงเข้าไปแทงให้เรา เราจึงค่อยเข้าไปรำเพราะเมื่อเราทำการ blink ในป้อมศัตรูเนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะเป็นอมตะป้อมมันจะเปลี่ยนเป้าหมายจากเราเป็น creep หรือว่าเป็นเพื่อนของเรานั่นเอง แบบนี้เราก็จะโดน damage ป้อมน้อยลงทำให้เราไม่เสียเลือดมากในการรำศัตรูในป้อมครับหัวข้อที่ สอง ก็คือการรำแบบ solo queue ศัตรูในป้อม อันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองรำช่ำแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้ แต่สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือมันต้องมั่นใจจริงๆว่าศัตรูเป็นตัวที่บางและตุยง่าย ไม่ค่อยมี skill หนี ไม่ค่อยมี ซี ซี หรือตัวขาตายก็ได้ เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของโอกาสที่เราจะได้ kill และเราจะไม่ตุยคาป้อมนะครับ คือผมเห็นหลายคนแล้วแบบว่าอยากโชว์รำลอเรียวไง แล้วก็เข้าไปรำเขาในป้อมแล้วก็ตุยเองอย่างเงี้ยหนึ่งเลยคือมันเป็นการแจกทำให้ศัตรูรวย สอง ถ้าหากมันกำลังจะเกิด fight ใหญ่ขึ้น แล้วเราเข้าไปตายก่อนเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนจะขาด damage จาก mage อย่างเรานะครับใน fight ใหญ่เนี่ยอันนี้ต้องระวังอย่ามั่นเกินนะครับผม อ่ะต่อไปมาดูกันที่เซตไอเทม rune พลังแฝงนะครับสำหรับลอเรียลที่เป็น mage แนวคลุกวงไฟเนี่ยการที่เอาตัวเองไปอยู่ในไฟมีโอกาสที่จะทำให้ลอเรียลเสี่ยงตุยมากๆนะครับและในขณะเดียวกันการออกของเพื่อลด cooldown skill ของลอเรียลก็สำคัญมากๆของที่ออกก็เลยจะต้องเป็นของที่เน้นตุยยากแล้วก็ลด cooldown ให้ครบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างครับชิ้นแรกที่ผมจะออกก็คือรองเท้าลด cooldown ครับเพราะว่าจะได้ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าต้นเกมลอเรียลต้องใช้ลด cooldown นะครับชิ้นที่สอง Orb of the Magi ชิ้นนี้ผมว่าเป็นไอเทมที่ค่อนข้างสำคัญกับลอเรียลมากๆแล้วก็ควรออกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับเพราะมันจะได้ทั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown และ passive ที่สำคัญของไอเทมชิ้นนี้ก็คือทุก สามสิบ วิเราจะได้รับพลังเวท สิบสอง หน่วย และพลังชีวิตสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยสูงสุด สิบ ครั้ง นั่นหมายถึงว่าถ้าไอเทมชิ้นนี้ใช้ passive ครบ สิบ ครั้งแล้ว เราจะมีพลังเวทเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย และ เอช พี เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันสองร้อย หน่วย เยอะมากๆเลยครับ มันจะช่วยให้พลังเวทของเราเยอะขึ้นและ เอช พี มากขึ้นนั่นเอง ไอเทมชิ้นที่สามนะครับ Agony main ลอเรียลชอบออกมากไอเทมชิ้นนี้ เพราะว่าเราจะได้ทั้งลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอช พี อีก หกร้อย หน่วยนะครับ ที่สำคัญเลยคือ Agony เนี่ยมันจะเผาศัตรู ถ้าหากเราใช้ skill โดนศัตรูอ่ะยิ่งศัตรูเลือดเยอะมันก็จะยิ่งเผาแรงนะครับ เหมาะสำหรับเวลาเจอพวกตัวแท้งหนาๆ เอช พี เยอะๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าตานั้นเราจำเป็นต้องออกตัดเลือดออกมาแทน Agony ก็ได้ครับ ชิ้นต่อไป Frost Guard ของชิ้นนี้ถึงแม้จะได้เพียงแค่ ห้า ลด cooldown แต่ก็ได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาอีก หกร้อย นะครับ และความสามารถของไอเทมชิ้นนี้เหมาะกับลอเรียลมาก เพราะมันเปรียบเสมือนเกราะของลอเรียลเลย mage ตัวไหนที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน fight เนี่ยควรที่จะออกไอเทมชิ้นนี้นะครับ มันจะได้รับทั้งเกราะและก็เกราะเวท ชิ้นต่อไปผมขาดไม่ได้เลยคือ Arctic Orb อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าชิ้นนี้มันพิเศษตรงที่เรากดใช้งานมันมันก็จะแข็งตัวทำให้เราเป็นอมตะได้ถึง สอง วินาที ยื้อ fight ได้อีก สอง วินาทีเนี้ยบางทีมันสามารถพลิกเกมได้เลยนะครับ และชิ้นสุดท้ายสมุดเขียวที่ผมเลือกสมุดเขียวเพราะว่ามันได้ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้ cooldown ก็จะลดครบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันเพิ่มพลังเวทเยอะมากตั้ง สามร้อยห้าสิบ พลังเวทเลยนะและทำให้พลังเวทของเราแรงขึ้น แล้วก็ทำให้เราได้รับความเสียหายน้อยลงด้วย ซึ่งพอเราออกสมุดเขียวแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนจากรองเท้าลด cooldown มาเป็นรองเท้าต้านสถานะก็ได้ หรือถ้าเจอตัวกายภาพเยอะเราก็ออก Sonic Boots แล้วแต่สถานการณ์เลยครับ ทีนี้เรามาดู rune กัน สีแดงผมจะใช้เป็นเศษ สิบ เม็ดเน้นพลังเวทแบบเต็มขั้นเลย สีม่วงใครจะใช้สปิริตหรือว่า Assassinate ก็ได้ สิบ เม็ดสปิริตก็จะได้ตีไว แต่ส่วนตัวผมใช้ Assassinate เพราะว่าจะได้ตีแรงขึ้นนิดหน่อย ใส่ไปเลย สิบ เม็ดสีเขียว Purity ใส่ไปเลย สิบ เม็ดจะได้ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจะได้ combo กับไอเทมที่เราออกด้วย ทีนี้ก็จะครบ สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์พลังแฝงจริงๆมันก็แล้วแต่คนแหละ แต่ผมจะเลือกเป็นสีแดงนะ แล้วก็เลือกฟื้นฟู เอช พี หลังจาก kill หรือ assist เนี่ยเราก็จะฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ mana ด้วยครับ อันต่อไปเลือกเพิ่ม damage หรือใครจะเลือกต้านสถานะก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าอันนี้ผมแนะนำให้เลือกจริงๆเลยคือ Devil เพราะว่ามันจะลด cooldown สกิลหนึ่งแล้วก็สกิลสองของเราเมื่อกด ulti ดีมากทุกคน มันจะทำให้ลอเรียลรำพลิ้วขึ้นอีก ส่วนข้างล่างผมก็อยากให้ทุกคนไปอ่านเอาแล้วก็เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็คิดว่าตัวเองถนัด หรือใครจะจัดตามผมก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของลอเรียลนะครับ เริ่มจากข้อดีก่อน หนึ่ง สามารถเข้าไปรำเปิดไฟให้เพื่อนได้ ให้เพื่อนตามเรา แล้วก็เข้าไปยืนรำเก๋ๆ สอง เป็นตัวที่เหมาะกับการโถมศัตรูในป้อมมาก สามารถ blink หลบในป้อมได้ ถึงแม้ศัตรูจะอยู่ในป้อม แต่ก็รอดจากลอเรียลยากเหมือนกัน ยิ่งเพื่อนในทีมที่ดาวตัวเน้นโถมป้อมด้วยเนี่ยจะทำให้ลอเรียลรำง่ายขึ้นไปอีกนะครับ เล่นเป็น comp โถมก็ได้นะ สาม เป็น mage ที่เน้นละลายแทงได้ดีมาก เนื่องจากมี damage จริงแล้วก็ slow ทำให้พวกแทงเนี่ยไม่ค่อยชอบลอเรียลเท่าไหร่ สี่ สามารถโซโล่ตัวขาตายได้ หรือตัวบางได้ง่ายๆ เพราะว่าความสามารถเฉพาะตัวของลอเรียลที่สามารถหลบ damage ศัตรูได้ทำให้ลอเรียลได้เปรียบมากกว่า ส่วนข้อเสียแล้วก็ข้อควรระวังในการเล่นลอเรียลนะครับ ถึงแม้ลอเรียลจะเป็นตัวที่มีอมตะและหลบสกิลของศัตรูได้ แต่ถ้าหากศัตรูที่รู้จังหวะการ blink ของลอเรียลและใช้สกิลใส่เราในจังหวะที่เราไม่ได้อมตะ เราก็อาจจะตุยได้ง่ายๆเลย ใน rank สูงๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดมาก แทบไม่มีศัตรูตัวไหนเนี่ยจะปล่อยให้ลอเรียลรำง่ายๆเลยครับ สอง ลอเรียลแพ้ตัว burst แล้วก็ตัวพลิ้วมากๆเลย เช่น ลิง ลิเลียนา ยุยที่เป็นตัว burst สกิลหนักๆทำให้ลอเรียลอาจจะตุยก่อนได้รำหรือแม้กระทั่งมูหลาดที่เป็นตัวพลิ้ว ซึ่งลอเรียลไม่สามารถตามไปรำมูหลาดต่อได้ทำให้ลอเรียลเสียเปรียบตรงนี้มากๆครับ สาม หาก ซี ซี เยอะก็อาจทำให้ลอเรียลรำไม่ได้เหมือนกัน แนะนำว่าให้พกสกิล Challenger Purify ไปด้วย เพราะว่าจะเป็นการล้าง ซี ซี ที่ได้รับและจะสามารถรำต่อได้ สี่ ข้อนี้ก็สำคัญ mana ลอเรียลใช้เยอะมากทุกคน ก่อนผมจะเข้า fight อ่ะผมพยายามทำให้ mana เต็มหลอดอยู่ตลอดเลยนะพอเปิดวงรำแค่ครั้งเดียวอ่ะ mana ก็แทบจะหมดตัวอยู่แล้วครับ ทุกคนต้องบริหาร mana ดีๆด้วยนะครับ โอเคครับ ผมจะพามาดูวิธีเดินเกมคร่าวๆของลอเรียลแล้วกันนะครับ เน้นย้ำว่าคร่าวๆ เพราะว่านี่ก็ไม่ใช่การลง rank ด้วยนะ เป็นการกดเล่นธรรมดา แล้วก็โชคดีมากที่ไม่เจอตัว meta หรือว่าตัวอะไรที่มันน่าปวดหัวเหมือนกันนะ ด้วยความที่ลอเรียลเป็น mage ที่รู้สึกว่าไม่ได้เป็น mage สาย burst แล้วก็ไม่มี ซี ซี ด้วย ต้นเกมลอเรียลก็เลยจะยังทำอะไรไม่ค่อยได้มาก จนกว่าจะเลเวลสี่นะครับ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวเองจะเวลสี่นะครับ หรือสามารถไปเดินโซน buff ให้เพื่อนก็ได้ หรือไปเติม damage ช่วยเพื่อนก็ได้ นิดหน่อยก็นิดหน่อยจริงๆแหละ damage มันก็ไม่ได้แรงอะไรด้วย แล้วก็ดู mana ดีๆนะครับ อย่าปล่อยสกิลเล่นเยอะเกิน เพราะว่า mana เนี่ยมันจะหมด คือลูอี้กับบอนนี่เนี่ยเขาเคลียร์กลางเสร็จแล้วเมื่อกี้เขาน่าจะขึ้นบนนะครับไปเติม orb ส่วนผมน่าจะไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าผมจะรีบมาตี blue ให้ตัวเองรีบรีบเลเวลสี่อ่ะนะเห็นไหมเขาขึ้นไปโผล่บนแล้ว เพราะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถเปิดปุ่มได้แล้วก็มี ซี ซี ด้วย อาจจะสามารถทำให้ต้นเกมของเขาเนี่ยเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่ตัวผมเนี่ยต้นเกมยังทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ขึ้นมาเติมเพื่อนนิดหน่อยก็ต้องรีบลงมาเคลียร์ creep ต่อครับ นี่บัตเตอร์ไฟเขาน่ารักมากเลยนะเขาแบบว่ารอผมมาเคลียร์ creep ด้วย แต่ในเมื่อป่ามา tag lane เราเราก็ต้องมา tag ป่าด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มา tag ป่าเนี่ยเราจะเวลสี่ช้านะครับ เราจะไม่ทัน fight ตรงมังกร พอ tag เสร็จแล้วเราก็มาตี creep กลาง ทีนี้ก็เวลสี่พอดี เหมือนจะมี fight เกิดขึ้นที่เลนล่างนะครับ เลนล่างคือฝั่งศัตรูเนี่ยมีกันอยู่แค่ สอง คนเท่านั้นเอง แล้วผมก็เห็นว่าเลือดศัตรูเนี่ยถ้ารวมเรา สี่ คน สามารถโถมศัตรูได้เลย ผมก็เลยวิ่งอ้อมไปนะครับเพื่อไปดักรำเขาในป้อมเลย ทีนี้ฝั่งเขาเนี่ยเสียไป สอง เพราะฉะนั้นเราก็ได้เปรียบตรงมังกรเราก็จะได้มังกรตัวแรกไป ฝั่งตรงข้ามก็ไม่น่าที่จะมาแย่งมังกรเราได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียมากกว่าเดิมเนาะพอตีมังกรเสร็จแล้วเราจะมาตี creep กลางก็ได้ แต่ส่วนมากแล้วตีมังกรเสร็จเขาก็อาจจะเข้าไป invade buff blue ฝั่งตรงข้ามต่อ แต่ทีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้โอกาสรำบอนนี่นะครับผมก็เลยเปิดบอนนี่ก่อน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราได้เปรียบเพราะว่ามีป่าเรามาด้วยใช่ไหมแล้วบอนนี่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างขาตายอยู่ ถ้าเขาล็อกขาเราไม่โดนเนี่ยเราก็รำต่อได้ยาวๆชิวๆเลย ซึ่งถามว่า damage ของยอนกับลูอี้สามารถทำอะไรเราในต้นเกมได้ไหมบอกเลยว่ายัง <laughs> ค่อนข้างเบาเลยนะครับเราก็เลยรำชิลมากเมื่อกี้ ต่อไปเหมือน roam เขาจะพาผมมาเอา blue นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอศัตรูรู้ว่าเราจะมาเอา blue เขาอ่ะเขาก็เริ่มมากัน blue กันละแล้วเริ่มมากันเยอะด้วย ด้วยความที่ผมเสียเลือดไปประมาณนึงแล้วแล้ว Purify ผมก็ cooldown ยังไม่เสร็จผมก็เลยไม่เลือกเข้าไปรำดีกว่า เพราะว่าบางทีเราอาจจะตุยโดยที่เราไม่ได้อะไรนะครับแล้วก็กลับมาเคลียร์เลนของเราดีกว่าเนาะเหมือนว่าลูอี้กับยอนเขาจะกลับบ้านไปแล้วนะครับเดี๋ยวบอนนี่คนเดียวอย่างนี้โถมได้นะครับผมผมก็เลยเข้าไปรำบอนนี่ซะเลย แล้วคือลูอี้ขับรถมาพอดีมาพร้อมยอนด้วย โอ้โหแล้ว mana ผมหมดผมเสียดายมากไม่งั้นเก็บยอนไปได้แล้วนะครับแล้วมันโชคร้ายตรงที่บีแจนเขาขับรถมาเจอผมพอดี ผมก็เลยตุยครับเนี่ยเห็นไหมครับทุกคน mana ลอเรียลมันหมดค่อนข้างไวเลยตอนแรกผมมีตั้งครึ่งหลอดเลยนะเปิดวงยังไม่ทันแบบว่าจบวงเลย mana หมดซะละศัตรูกำลังจะตีป้อมล่างของเรานะครับสามตัวมีแต่ตัวบางๆทั้งนั้นเลย ถึงแม้ศัตรูจะมี ซี ซี เยอะแต่ไม่เป็นไรเราไม่กลัวเรามี Purify นะครับอยู่รวมกันเยอะๆแบบนี้ฟินมาก เก็บอีกนิดกับยอนมาได้นะครับกลับมาที่เลนกลางเจอบอนนี่อยู่คนเดียวแบบโดดเดี่ยวนะครับผมก็เลยเข้าไปรำเลยคือแบบว่าเวลารำในป้อมเนี่ยเน้นหลบ damage ป้อมเอานะครับ damage ของศัตรูเนี่ยอย่าไปสนใจเลยบอนนี่ไม่ใช่ตัวที่แบบ burst แรงขนาดนั้นนะครับฝั่งนั้นยอนแหลมมากพูดตามตรงแหลมแบบนี้ก็โดนสิครับรำครับผมรำไปเรื่อยๆแป๊บเดียวยอนขิดแล้วครับแต่ว่าอีกนิดมาพอดีเลยแล้วฉากนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละงั้นทุกคนดูผมรำแล้วกันนะครับผม จู่ๆบีแจนก็ขับรถมาชนเนี่ยเกือบไม่รอด โอ้โห แล้วผมเก็บ triple kill มาได้ สวยงามครับพอตอนนี้เกมเรานำละ เราก็มีพื้นที่ที่จะโซนพุ่มไม้มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถดักพุ่มศัตรูได้ง่ายขึ้น ตอนนี้บีแจนคือขับรถมาแล้วไม่มีอะไรหนีแล้วนะครับผมก็เลยรำได้แบบชิลเลย ต่อด้วยอิกนิสนะครับที่หลงทางมาจากไหนก็ไม่รู้ และทีนี้เนี่ยผมก็มาโดนบอนนี่จับนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรผมมี Purify ก็เดินออกไปชิลๆเลยครับ พอจบ fight เมื่อกี้แล้วเนี่ยเราก็มาช่วยเพื่อนเคลียร์เลนนะครับผมเป็นเลนข้างเนาะ เราจะได้เปรียบในการขึ้นบ้านมากขึ้น และลูอี้เนี่ยเขาก็มากันป้อมเขานะครับ แต่ด้วยความที่เกมเรานำมากเนี่ยเราก็สามารถรำลูอี้ได้แบบชิลๆเลย ต่อด้วยยอนนะครับที่แทบไม่ค่อยมี damage อะไรเลย และบวกกับเราที่แบบรำหลบป้อมไปด้วยแล้วอีกเลือดก็ลดมานิดเดียวเองครับ เมื่อกี้ผมใช้เทคนิคให้ creep เข้าป้อมพร้อมกันกับที่ผมรำนะครับ มันจะได้แบบว่าแบ่งเบา damage กัน ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนดูจะได้อะไรหรือเปล่า เพราะมันค่อนข้างแบบเอิ่ม มันเกมมันง่ายไปหรือเปล่าวะที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย แต่จริงๆ คือมันไม่ได้ง่ายอย่างงี้ทุกตาเลยทุกคนแบบบางตาก็เจอตัว meta อะไรเงี้ยแล้วรับมือยากมาก บางทีก็รำแทบไม่ได้เลยครับ ไม่ได้รำแล้วตุยก่อนอะไรเงี้ยโอ้โหยอนเขาแหลมมากจริงๆนะเนี่ยด้วยความที่ศัตรูเขาอยู่รวมกันเยอะนะครับผมก็เลยเข้าไปรำซะเลย stack จะได้ระเบิดแรง ได้ยอนกับลูอี้มานะครับ ถือว่าเป็น fight เปิดทางให้เพื่อนร่วมทีมกับ creep เข้าป้อมนะครับผม เราจะได้โถมป้อมได้ แต่เอาไปเอามา เอ้ามีแค่ผมกับมอทอนี่หว่า <laughs> ผมนึกว่าเราจะได้ป้อมซะอีก ถือซะว่าเป็นแนวทางเบื้องต้นละกัน ในการเล่นลอเรียลแล้วก็การเดินเกม เพราะว่าถ้าขึ้นไป rank สูงๆเนี่ยมันก็คงไม่ใช่แบบนี้หรอก อันนี้ฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะแบบเลือกตัวมาเล่นขำๆเฉยๆนะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นคลิปที่เป็นประสบการณ์ที่ผมเล่นลอเรียลมาประมาณเกือบ สองพันห้าร้อย ตาเนาะ แต่จริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้ rank สูงขนาดนั้นหรอก ขึ้นไปสูงสุดก็แค่ซูต้นเอง แต่ก็หวังว่าข้อมูลพวกนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่หัดเล่นลอเรียลนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะ คลิปนี้ตั้งใจทำมากเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย